เฮ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าเฮ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บ้าง
ต่อไปอยากให้คุณสไปมาสอนอู้กำเมืองหน่อยนะครับเพราะว่า
ได้เลยเป็นคนอีสานใช่ไหมคะ
เป็นคนอีสานครับผม
โสดมากอยากจีบ
ส่วนมากอยากจีบ
อ่ะเราก็จะบอกว่าอ่ะโสดมากอยากให้จีบนะคะโสดขนาด อยากให้จีบ
โสดขนาดอยากฮื้อจีบ
ใช่โสดก็คือขนาดก็คือ much
โสดขนาดอยากได้ผัว
เออไปดูหนังกันไหมอ่ะสมมติจะชวนผู้ชายไปดูหนังไปผ่อหนังกันบ่
ไปพ่อหนังกันบ่
พอใช้ผ่อผ่อก็คือไปดู
ไปพ่อไปดู
เออไม้ก็คือบ่อ
บ่อไหมไปดูหนังกันไหม
ใช่ก็ไปผ่อหนังกันบ่อ
ไปพ่อหนังกันบ่
แมน
ไป
เออ
อยากให้คุณสไปร์จับฉลากนะ ได้อันไหนต้องแสดงบทนั้น
วิเหมือนจะสลัดนางงามเป็นบทบาทเหรอคะในนี้
ใช่ครับ
สาวอาเบอร์
หมายเลข3สาวแอปเบลนั่งสไปร์
โอ้
เธอเป็นอะไร เธอไปขัดส้วมหรือยัง
คุณตีฉันทำไมคะ
ฉันยังไม่ได้ตี เดี๋ยวนะ โอเค เอาใหม่โอ้ยหลุดคำอ่ะเอาใหม่
เมื่อกี้คือโดนตีเมื่อกี้คือโดนตีโดนตีทิพย์
เธอไปขัดส้วมให้ฉันเดี๋ยวนี้ แววตาน่าสงสารกว่านั้น ปากเธอเป็นอะไรเป็นสันนิบาตเหรอ น่าสงสารแล้วเหรอโอ้โหน้ำตาต้องไหล น้ำตาต้องไหล มีอะไรจะพูดกับฉันไหม
โอ๊ย
อ๋อนี่เขาจะโดนตบตลอดเลยนะครับโอ้ปรบมือเลยครับต่อไปอ่ะไหนๆคุณสไปซ์บาบาบิมาแล้ว
ค่ะ
อยากให้คิดท่าสโลแกนให้รายการหน่อยครับ
ถ้าสโลแกน
มันมีสโลแกนคำว่า มวนจวดห้ากับว่าเลติอีสานขบหลดมวนมวนก่อนครับผม
มวน
โอ้ยเปิดมากขึ้นอยากแต่น้องนี่มวน
มวน
มวน
จวด
จวด
ห้า
เอายังไงนะ
นี่ค่ะมวนจวดห้า
โอ้
กับอะไรนะ กับอะไรที่เลยนะ
กับว่าเลติอีสานครบรถ
นี่ใช่ไหมมวนจวดห้า กับวาไรตี้อีสานครบรสค่ะ แต่
โอเคครับ
เอาไปใช้ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ ไม่ใช่รายการนางงาม อ๋อยังไง อ๋อโอเค
เออ